สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาแกะกล่องนะครับ ปืนที่ส่งมาขายนะครับ มีด้วยกันสองกล่องนะครับ เป็นกล่องนี้นะครับ กับกล่องนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี้น่าจะเป็นบาริต้าเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องแรกก่อนนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ โอเคเนาะ นี่นะครับ เป็นตัว ดับเบิลยู อี นะครับ ตัวนี้นะครับ คู่มือนะครับ มีปืนนะครับ แล้วก็แมกกาซีน โอเคเนาะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ มันใส่แก๊สเลยนะครับ ขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมขอเพิ่มเพิ่มแสงนิดนึงนะครับ โอ้ไม่ได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอ ขยับ ตรงที่บังแสงก่อนนะครับพอดีว่า มันอาจจะทำให้แสง น้อยลงอาจจะไม่เห็นรายละเอียดนะครับ โอเค ชัดขึ้นนิดนึงเนาะ โอเคครับมาดูกันต่อ ตัวนี้เป็นงาน ดับเบิลยู อี นะครับ เป็นงานไต้หวันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เป็น สกรีนลายมานะครับ เห็นไหม สภาพก็สวยอยู่นะครับ อันนี้ไม่มีแก๊สไม่มีลูกนะครับ อ๋อ ขึ้น safe ไว้นะครับ เวลาปรับโหมด ปรับพร้อมกันทั้งสองด้านนะครับ โอเคเนาะ นี่ magazine นะครับ จะประมาณนี้ magazine ปากแม็กปกตินะครับ ตัวดันลูกดันได้ดีนะครับ ยางปากแม็กนะครับ โอเคเนาะ ส่วนตัว body นะครับ นี่นะครับ ท่อนะครับ ไม่ ดูภายนอกตรงนี้ยังไม่หักนะครับ ปรับโหมดนะครับ ปรับสองข้างพร้อมกันนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะถอดนะครับ ดูภายในนิดนึง นี่นะครับ แล้วก็ท่อนนี้นะครับ อากาศร้อนมากนะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อ่า อันนี้นะครับท่อนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ไม่แตกร้าวนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ลูกสูบ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ยิงสักเล็กน้อย นี่นะครับ ใส่ลูกสักเล็กน้อยนะครับ สักสามนัด นี่สี่นัดนะครับ ค่อนข้างหนืดนะครับ เหมือนฉีดซิลิโคนมานะ สี่นัดนะครับ เติมแก๊ส ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไม่มีเสียง มีแค่เซมินะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สี่นัดออกครบทุกนัดนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ โอเคเนาะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวทำการโอนเงินให้ท่านที่ส่งมาขายนะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ